นายกอบต
รณรงค์เลือกตั้งค่ะ
เลือกได้หมายเลขเดียว
อ้าวระยะห่าง
ส่วนสมาชิกอบตเลือกไม่เกินจำนวนสมาชิกที่แต่ละเขตพึงมี
ให้ห่างกันหน่อยลูก อย่าเดินใกล้กัน
ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิ์โปร่งใส 28 พฤศจิกายนนี้ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ไปเลือกตั้งอบตกันนะคะ
แล้วเราก็ถือป้ายหันอย่างนี้นะลูกนะ ตั้งข้างหน้าเลย
ทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์โปร่งใส
อ่าเอาไว้อย่างนี้ลูก เอาขึ้นไป อ่า เอาขึ้นไปอย่าบังหน้าโอเค
ได้เวลาเลือกผู้แทนมาพัฒนาท้องถิ่นของเรา 28 พฤศจิกายนนี้ 8 โมงเช้าถึง
เอาไป
5 โมงเย็นไปเลือกตั้งอบต
เอาเดินเลยเดินเลยลูก
รับบัตรเลือกตั้งสองใบ
อ่ะเดินเลย
บัตรนายกอบต เลือกได้หมายเลขเดียว บัตรสมาชิกอบต เลือกได้ไม่เกินจำนวนสมาชิกที่แต่ละเขตพึงมี อย่า
อย่าลืมนะครับ
ยกป้ายขึ้นลูก ยกป้ายขึ้น
28 พฤศจิกายนนี้
เออ
นี้
เราออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต
เลือกตั้งอบต
พร้อมกันนะครับ เฮ้เฮ้น้อง รีบเหรอ รีบสิพี่ เราต้องเตรียมความพร้อมเลือกตั้งอบต ตั้งแต่ 2 พฤศจิกายน ที่สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ที่อำเภอที่ทำการอบต
เดินเลยลูกเดินเลย
เอกสารแจ้งเจ้าบ้าน หรือป้ายปิดประกาศหน้าที่เลือกตั้ง แล้วถ้าไม่มีชื่อ หรือมีผีโผล่มาล่ะ พี่ต้องยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอ พร้อมสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชน เพิ่มชื่อถอนชื่อภายในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ ทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์โปร่งใส 28 พฤศจิกายน อย่าลืมไปเลือกตั้งอบตนะเพ่ 28 พฤศจิกายน เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นพกบัตรประชาชนเป็นหลักฐานแสดงตน แล้วไปใช้สิทธิ์.